นำไปให้พี่ป๋อกับพี่น้ำตาลเซ็นได้เลยนะครับทางด้านนี้เลยพร้อมถ่ายรูปด้วยนะโอ้โหคุ้มหลายต่อเลยบอกจริงเชิญได้เลยนะครับทางด้านนี้ได้เลยนะครับ ปฏิทินช่องสามนะครับนี่ผมมีตัวอย่างให้ดูเป็นยังไงครับสวยเลิศเก๋มากเลยทีเดียวนะครับมีรูปสวยๆของดาราหล่อๆสวยๆทุกหน้าเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยห้ามช้าเลยครับเดินที่หน้าที่สนใจที่สุดในตอนนี้แล้วนะฮะก็คือปฏิทินช่องสามครับพร้อมกับอะไรพร้อมกับดาราช่องสามด้วยพี่ป๋อณัฐวุฒิสกิดใจนะครับกับคุณน้ำตาล พิจักขณานะครับกำลังแจกลายเซ็นให้สำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับที่ซื้อปฏิทินสองแบบนะครับมีทั้งแบบแขวนนะในราคาหกสิบห้าบาทและแบบตั้งโต๊ะนะครับในราคาสามสิบสามบาทเท่านั้นเองแต่ลูกค้าคนไหนนะครับบอกว่าอ้าวฉันอยากได้ฟรีทำไงคุณก็เอาแต้ม The One Card มาแลกสิอ่าในสองร้อยในแต้มนะครับแต้ม The One Card จากสองร้อยห้าสิบแต้มนะครับแลกฟรีไปเลยในปฏิทินตั้งโต๊ะนะครับสองร้อยอ่าราคาสามสิบสามบาทนะครับแล้วก็ปฏิทินแบบแขวนนะครับใช้ห้าร้อยแต้มนะครับได้ เข้ามาเลยเลยเนาะไม่ต้องตกใจไม่ต้องแตกตื่นอะไรทั้งนั้นนี่ครับ ของที่ดีที่สุดอยู่ตรงนี้นะครับปฏิทินพร้อมลายเซ็นของพี่ป๋อและได้ถ่ายรูปด้วยครับเดินเข้ามานะครับใบเสร็จเหมือนกันห้ามทิ้งเลยนะฮะใบเสร็จเขียนชื่อของคุณพร้อมเบอร์โทรนะครับเดินมาทางด้านขวาของร้านนะครับจะมีจุดรับลงทะเบียนอยู่นะครับคุณลงทะเบียนและหย่อนใบเสร็จลงไปนะครับพร้อมลุ้นโชคใช้งานนะครับเป็น gift voucher สองวันรางวัลละห้าร้อยบาทเลยทีเดียวนะครับ คุ้มเนาะงานเนี้ยสุดๆเลย